สรยุทธ สุทัศนจินดาออกเรือนเตือน เรื่องที่บอสกัน มินและแซมต้องระวังในเรือนจำ สะเทือนไปหลายวงการเลยทีเดียวสำหรับประเด็น The Icon Group ที่คุม สิบแปด บอสเข้าเรือนจำ พบมี สาม บอสเป็นถึงดาราคนบันเทิงอย่างกันกันตถาวร มินพิชยาและแซมยุรนันท์ที่รอพิสูจน์ความบริสุทธิ์ท่ามกลางกระแสดราม่าเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นโซเชียล ล่าสุดสรยุทธ สุทัศนจินดาก็ออกมาในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอบอกว่าเหล่าบอสทั้งหลายผมจะบอกนะในเรือนจำอะเยอะเลยน้องที่เรือนจำเวลาใครไปเยี่ยมเขาจะติดป้ายเลยในเรือนจำก็จะบอกอย่าไปเชื่อใครที่จะบอกช่วยคุณได้มิจฉาชีพเต็มเลยในนั้นนักตบนักรีดบางคนมีทนายประสานผู้ต้องขังข้างในให้ทนายความมาหลอกเหยื่อเหมือนมาให้คำแนะนำ สิบแปด บอสต้องระวังนะอันนี้เขาเห็นโอ้โหเงินทั้งนั้นถ้าจะแนะนำก็คือ สิบแปด บอสทนายตัวจริงได้สื่อสารเข้าไปถึงในนั้นถ้ามีนักโทษด้วยกันมาบอกว่านี่ช่วยได้โน่นช่วยได้สิ่งแรกที่บอสต้องคิดก็คือเขาเองเข้าไปอยู่ในนี่ได้อย่างไรทำไมไม่ช่วยตนเองก่อนอย่าใช้คำว่าหวังดีไม่มีเป็นอันขาดมันต้องเจอรับรองป่านี้จ้องแล้วเชื่อเถอะคนที่อยู่ในนั่นน่ะสภาพนะหมดสภาพแล้วเขาพร้อมที่จะเป็นเหยื่อระวังโจรหลอกโจรในคุกค่ะถือว่าเป็นความรู้ใหม่จริงๆเลยนะคะก็อย่างที่ว่านะคะในแหล่งของนักโทษคงจะไม่มีอะไรที่สวยงามอย่างแน่นอนค่ะถ้าเป็นแบบนั้นก็เรียกว่าโจรหลอกโจรจริงๆเลยนะคะก็คงต้องระวังนะคะสำหรับใครที่เข้าไปแล้วใหม่ๆคงต้องเป็นความรู้คงต้องคิดไว้เสมอว่าถ้าเขาช่วยเราได้แล้วทำไมเขาเองยังอยู่ที่นั่นนะคะอันนี้คือเป็นความรู้ที่เราต้องคิดไว้อย่างที่คุณสรยุทธได้บอกกับเราไว้ค่ะ